ถ่ายไปเลย เขาจะเซงด้วย
พ่อรู้จักเขา
อะไรนะ
พ่อรู้จักเขาเหรอ ถ่ายหน้าด้วย อ๋อถ่ายแล้ว
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
นี่บางฝุ่นที่ไปใส่มาปักช่อง นี่ก็จะเป็นรถศุภชัยของเขาจะปีใหม่กว่านะ เขามาทำอะไรก็คือมา ถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้คือถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวอ่ะพี่เก่ง แม่นปะ
เดี๋ยว
เอาผู้ใดถ่ายไม่ได้เป็นพี่เก่งถ่ายปะ
ดูเลยครับ เห็นแต่อันว่าก็ได้ไว้อย่างเงี้ย
ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวผู้ใดเป็นคนปล่อยเช่ไอ้ปั๊บปะ
ผมนี่ละ
อ๋อ
แต่ว่าผมรู้ว่ามีอะไรมันเครื่องมาผมเห็นว่าไหนดิ
ไอ้ตัวนี้น้ำมันเครื่องอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ซาลาเปาหางมั้ง
เออ ซาลาเปาหน่อยนี้อยู่
ถ่ายมันเครื่องอย่างเดียว
ต้องเอาที่ระยางเดี๋ยวถอยหลังเข้ามา
ครับเอามันเครื่องอย่างเดียวแล้วเพราะว่าผมบอกมันแล้วว่าน้ำมันเกียร์มันบอกว่า
โอ้
เขาถ่ายมาจากตอนซื้อมาแล้วอันนี้มันเล่นได้
เที่ยวนายจะให้เราเปลี่ยน
มันซื้อมาพร้อมๆกันกับคันที่พี่เก่งถ่ายเฟืองถ่ายอ่ะว่าคันน่ะพร้อมกัน
เดี๋ยวเที่ยวนายให้เราเปลี่ยน
ฉะนั้นมันเกียร์นะ เครื่องเขา ง่ายกว่าเครื่องผมป่ะ
โอ้หนิงเลยว่ะ
เพราะรถใหม่แล้ว อันนี้มันปีไหนมาปอนปี59ป่ะ
57
โอ้รถใหม่กว่าใหม่กว่าอะไรอยู่
เพราะมันยังเหลี่ยมอยู่ไหม
เอาไม่เอานี่ออก บอกเจ้าของมันอ่ะเอาเก็บไว้เลย ต้องใส่แล้ว เปลืองน้ำมัน อันนี้ก็กลับมีซ่อม ให้ซ่อมเปลี่ยนซาลาเปาอะไรเกี่ยวกับซาลาเปาลมเบรกหางนะเห็นบอกว่ารั่วนะครับ ถอยตูดเข้าอู่ โอ้พี่งามม้วนโหดมากเลย คันนี้ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักก็จะเป็นคันของน้องศุภชัยนะครับศุภชัย งาชื่อเล่นเนาะเป็นที่ผมเคยถ่ายตอนนั้นก็คือวัยรุ่นเงินสดเนาะ อย่างพ่อแม่ทางเขา มีที่พอจำนองอะไรเงี้ยเขาก็ไปจำนองแล้วก็เอาคันนี้ออกมาสดนะครับ ซื้อสดนะแต่ถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนเขาก็ต้องหาเงินส่งคันนี้เดือนละ40,000เหมือนกันนะก็เอาเรื่องอยู่ จำไม่ได้แล้วตอนนี้ปี58หรือ59เลยแหละ บางฝุ่นก็ไปใส่ร้านเดียวกันจันยาผ้าใบนะครับผมก็แนะนำน้องเขาไปก็เอาไปใส่ที่โน่นนะครับวิ่งงานผ่านอาทิตย์นี้วิ่งงานสุริยาหมดเลย3เที่ยว ผมให้เขาไปศรีสะเกษนะครับเมื่อวันอังคาร วันจันทร์ลงอังคารแล้วก็เขามัวแวะบ้านนะดิแล้วกลับมาผมก็ให้เขาไปแพร่กษาเที่ยวหนึ่งนะครับแล้วก็ เมื่อวานก็ให้ไปปทุม วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ซ่อมซาลาเปา เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะมีค่าใช้จ่าย เท่าไหร่นะเพราะว่าก็เครือข่ายสุริยาเนาะจริงๆอย่างที่ผมบอกที่นี่ช่างก็มีค่าช่างแค่500นะเฮียเขาก็ไม่ได้คิดค่าเครื่องมือค่าอู่อะไรก็คิดแค่ค่าช่างให้ช่าง500แค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็จะตามบิลเลยนะครับน้ำมันเครื่องก็ใช้น้ำมันเครื่อง200ลิตรที่เฮียเขาสั่งไว้เป็นสต็อกเนาะ ก็แล้วแต่ราคาบางทีก็100ลิตรละ100ตอนนี้มันน่าจะลิตรละ100กว่าเดี๋ยวเราจะไปสอบถามราคาทางเสียตี้ก็แล้วกันนะครับเขาดูแลอยู่ ผ้าใบก็เป็นผ้าใบผมนั่นแหละ ที่ผมให้เขาไปสีเกต ยืมสเตย์ยืมผ้าใบไปสีเกตนะ ก็เป็นวัยรุ่นอายุน้อยนะครับอายุ20กว่าเองนะครับก็ ผมเคยถ่ายคลิปไว้อยู่นะเดี๋ยววันนี้จะพูดคุยเขาสักหน่อย อีกไหม อีกเปล่าเตี้ยอีกเปล่า อีกไหมอีกไหม มองซ้ายด้วยเด้อ ซาลาเปาหางบอกไง
เป้าหาง
ลวกกี่อัน
รวอันเดียว
เป็น
ตัวชั้นเดียวอ่ะ
ยกลูกใช่ไหม
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนลูกเลยไม่ต้อง
แต่กระมัง เปลี่ยนลูกอ่ะ
เป็นชุดซ่อมไหมนะ
เดี๋ยวรอดู
ช่างก็ชอบเปลี่ยนยกลูกอ่ะมันยังจบ
เองไม่เกี่ยวอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่หมด
ตัวเที่ยงคืนนะปัญหา
เอาพี่ก็ไล่หน่อยอะไร
นี่
พี่ก็ว่ามาดิ
ได้เลย 203 693
อะไร
270กับ306
แล้วพี่ก็รวมมาดิละลบไอ้ที่นั่นออก ค่าอะไร
น้องถ่ายไว้นี่
งานเขาจะถ่าย
บูธกับสีคตีไม่เกี่ยวนี่ของผม
ทำตัวเดียว มาอีกนิดนึง เขาเอาหัวรถเต็มๆหน่อยเดินเดินหน้าเดินเดินมานี่หน่อย แบกกราวบานรถหัวติดสลิงมันลื้อได้ไหม คือวันนี้ศุภชัยเอารถมาทำไมงานรถมาทำไม
มาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่นี่ก็คือเคยถ่ายก็ค่าแรง500อันนี้มีเปลี่ยนอะไรนะซาลาเปาลูกหนึ่ง
ครับ ซาลาเปาครับ
ซาลาเปาอันหนึ่งเขาก็คิดค่าแรง100ก็เท่ากับค่าแรง600ถ่ายมันเครื่องก็เปลี่ยนอันน้ำมันเครื่องนี่ มาวิ่งกี่เดือนถึงได้มาถ่าย
ประมาณตอนนี้เกือบ6 เดือนนะ5 เดือน
6 เดือน 20,000 โลเนาะ
ตก 20,000
20,000 โล
เพราะเราไม่ได้วิ่งไปไหน
แต่ตอนเอามาจากเต็นท์เนี่ยก็คืองานรู้ว่าเขาถ่ายออกหมดไหมของเหลวทั้งหมดอ๋อถ่ายหมดนี่ก็คือครั้งแรกถ่ายมันเครื่องก่อนรอบหน้าถ่ายมันเกียร์ด้วย
ง่ายๆ ถ่าย ใช่
มันเครื่องก็ประมาณ30 ลิตรรอเช็คราคาลิตรน่าจะลิตรละ100 กว่าบาท ค่าแรงก็600ซาลาเปาไอตัวนี้น่าจะ250มั้งกะละมัง
ประมาณ
ไอ้นะ250เคยใช้อยู่จำไม่ได้แล้วก็ ทำไมมาถ่ายที่เนี่ย
ครับ
ทำไมถึงมาถ่ายที่นี่
<laughs>
<laughs> ที่อู่พี่ชัยเขาไม่ว่างเลย
ฮะ ไม่คือ
ไม่สะดวก
ทางโน้นต้องซื้อน้ำมันเครื่องเองอะไรเองวิ่งซื้อเองแล้วก็ให้เขาถ่ายให้ไง
อ๋ออันนี้มาเอาแต่น้ำมันเครื่องแก ไอแกลลอนถังสีฟ้าเนี่ยดีนะ
ครับ
ไม่รู้แต่วันนั้นเห็นเซลล์มันบอกว่าสามารถลากยาวได้ถึง30,000 โลได้
อ๋อ
แต่ว่าช่างเขาก็
แต่ปกติมัน
20,000 โล
กี่หมื่น20,000
20,000เขาก็จะเขียนไว้20,000แหละแต่ถ้าเป็นพวกรุ่นเนี้ย
แต่เรา
รู้สึกจะ40,000มั้งพวกยูดีเขาบอกว่าน้ำมันเครื่องวอลโว่
เอา
แต่เฮียมนัสเคยเช็คแล้วเขาบอกว่ามันเครื่องวอลโว่เฮียมนัสไปเช็คเบอร์ไล่เบอร์คือเบอร์เดียวกัน
ละเอียด
แค่ไปอยู่ในวอลโว่ก็เลยดูดี
อ๋อ
อันนี้เห็นเฮียมนัสบอกนะเฮียมนัสบอกว่าเบอร์เดียวกัน ก็อันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นซาลาเปาแล้วก็ยังไออันนี้วิ่งมาประมาณเท่าไหร่นะ6-7 เดือนนะใช่ไหม
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าแล้วรายได้ต่อเดือนเนี่ยมันพอไหวไหมพอต่อ
ครับ
หายใจคล่องอยู่ไหม
ตอนนี้มันก็
ยังไม่คล่อง
ครับมันพอได้อยู่
ตอนนี้ยังได้อยู่
พอได้ค่างวดไงจะไม่เหลืออะไรหรอกแต่เราขับเองไงพอได้อยู่
อ๋อแต่ไม่เหลือ เหมือนว่าหักค่างวดค่าอะไรก็เหลือ
ก็พอได้สูงงวดไงแต่เรื่อง
แบบสมมุติว่าถ้าคิดมาเป็นค่าแรงขับอะไรเงี้ย10,000
เงิน
20,000พอได้ไหมได้อยู่เนาะ
ก็อยู่ประมาณนั่นแหละ
อ๋อก็ยังก็เหมือนเราเป็นลูกจ้างเขาเงินเดือน10,000
ครับ
20,000แต่เราเหลือรถเป็นของตัวเองเนาะ
ใช่
ก็ต้องสู้เราต้องวิ่งให้เยอะกว่านี้อีกน่าจะวิ่งให้เยอะกว่านี้อีก
ครับ ต้องหางานเพิ่ม
เพิ่มเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็คือวิ่งเกือบก็ทุกวันไหมฮะไม่วิ่งแค่วันอาทิตย์ไหม
ครับก็วิ่งวันละเที่ยว ได้วันละเที่ยว
อ๋อก็ประจำส่วนมากวิ่งงานที่ไหน
ก็งานอยู่ลานที่จอดอยู่สวนหลวงอ่ะวิ่งร่วมกันแล้วก็กับที่สุริยานี่แหละ
พิสุยาด้วย
ครับ ก็หางานเพิ่มให้
แล้วถามหน่อยศรีสะเกษเมื่อกี้ไปบอกว่าใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ถังหนึ่งก็ น่าจะประมาณ
ประมาณคร่าวๆเนาะ
หมื่น ไม่เกิน12,000อ่ะ
ประมาณเกือบ 12,000เนาะแล้วเราตีเป่ากับ
11,000 12,000 ครับ
ปกติราคาถ้าตีเป็นรถล่องเขาถือว่าราคาแพงอยู่นะแต่ถ้าเป็นราคาตู้ก็ถูกหน่อยแต่เขาคิดว่าเราตีเป่ากลับแต่เราก็ไม่มีของกลับอยู่ดีเนี่ย แล้วก็ไอ้ น้ำมันตั้ง35เอ๊ะเติมที่ไหนต่างจังหวัด อ๋อเติมแถวกรุงเทพก็35แล้วเนาะ 34.99
ใช่ ก็เติมอยู่ในเต็มถังอะอยู่กรุงเทพเต็มถัง
น้ำมันมันแพงด้วยไงปกติโคตรแพงเลย แล้วก็ อันนี้คือตั้งแต่เอามาเนี่ยทำอะไรเพิ่มตั้งแต่วันนั้นกับวันเนี้ย
ก็มีใส่เปลี่ยนสเกิร์ตใหม่
สเกิร์ตโดนไปเท่าไหร่
3,600
3,600อ๋อก็คือเล็บสีแบบนี้เลยพร้อมติดตั้งร้านไหน
ครับ ของแรปสีร้านตรงไอเขาย้ายมาอยู่ตรงกิ่งแก้วไอตรงข้ามยูนิเวไอยูนิคอน
ต้องสั่งต้องอะไรไหม
ต้องสั่งเขาบอกประมาณอาทิตย์
เข้าไปสั่งก่อนหรือว่าโทรไปสั่ง
โทรไปสั่งในเพจ
อ๋อเพราะรุ่นมันตรงรุ่นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกนอกจากสเกิร์ตอันนี้เขาเรียกกี่นิ้วก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
12 นิ้วตัวนี้
12 นิ้วเท่าเดิมเลยใช่ไหม อันงานเดิมก็12 นิ้ว
ไอ ไม่ของเดิมมัน14
อ๋อเล็กกว่านิดนึงแต่มันเล็กแต่มันยื่นมาข้างหน้ามันดูเหมือนเดิมเลย
มันใหญ่กว่าของเดิมมันใหญ่
มันเล็กแต่มันยื่นอ่ะมันล้ำมาก็เลยดูสวย 3,000 เท่าไหร่นะ
3,600
3,600ก็โอเคอยู่มั้งแล้วก็อะไรเพิ่มอีก
ไม่มีอะไรเพิ่มก็มีพวกฝาน็อตฝาอะไรเปลี่ยน
อ๋อไอ้ที่อื่นอันนี้คือมาอย่างนี้แล้วกระจก
แล้วก็แต่งพวก เนี่ย
อ๋อที่ปัด
ปัด
น้ำฝน
ใช่
ดาวโดนมาตัวกี่บาท
ตัวละ80
เอ๊ะ ไอ้ตรงนี้มาอย่างนี้เหรอจำได้ว่าของ
ไม่ซื้อเพิ่มตัวเนี้ย
เหมือนว่าไม่ใช่งั้นจะใส่แบบนั้นไม่ใช่
สองบาน ใช่ใช่
ใส่แบบอย่างนี้ อ๋อเป็นใบไม้เขาเรียกใบไม้โดนใบเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้น่าจะ204
240
ครับ
แต่ว่าสเกิร์ตเหมือนมันเท่าเดิมมากเลยมันดูมีมิติอ่ะมันดูสวยดีไอ้นั่นมันจะเรียบๆไปเลยเนาะ
ตอนนั้นมันไม่ได้รับสีไงของเดิม
มันไม่ใช่แค่เล็บดีมันมียื่นมีเว้ามีอะไรมันดูสวยว่ะ
ครับมีใช่ใช่
สวยกว่าเยอะ ทำไหมกันชนเนี่ยทำไหม 1,500มั้ง ไม่ต้องถอด
ก็ถามช่างแล้วว่าจะเดี๋ยวว่างๆว่าจะขอทำอยู่
ถอดทำไมทำในนี้ทำในนี้เลยมันมีช่างที่อู่มันทำเขาจะทำคานี้เลย
มาทำอยู่นี่แหละ
ถ้าถอดปุ๊บมันจะมีปัญหาพวกนี้ กิ๊บเกือบอะไรๆหลายอย่างกันชนมันทำนี้ได้เลย ถ้าไม่ซีเรียสนะทำในนี้เลย เขามาทำที่ลานเลย ที่ลานทำไปของพี่ปุ้งก็1,500ของนี่ก็1,500อันนี้ แต่ถ้าทำยกชิ้นอย่างเงี้ยแกคิด2,500
ก็เรา
แต่ถ้าทำแค่กันชนแกคิด 1,500
ทำแค่ชิ้นเนี้ย 1,500
พอทำละ แล้วก็ขัด นี่ซื้อตัวขัดสีมาแล้วยังไม่ได้ขัด แล้วก็ลอง ฟิล์มอ๋อฟิล์มวันนั้นว่าติดกี่เปอร์เซ็นต์นะฟิล์ม
60รอบ
อ๋อ
รอบเลย60ทั้งหมด
60รอบด้านเลย
ครับ
อ๋อ
เป็นฟิล์มเซรามิก
โดนไปเท่าไหร่พวกกัน
พวกกันเขา
ราคาพวกกันเท่าไหร่
ไอเขาคิด 3,200
อ๋อไม่แพง มันฟิล์มยี่ห้ออย่างดีเลย
เอาแค่ ค่าฟิล์มคืน
ก็โอเคก็วันนี้มันถ่ายมันเครื่องไม่ต้องรีบจ่ายเดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์บิลราคาก่อนเดี๋ยวส่งไลน์ให้จัดการให้แล้วให้น้องโฟมดูค่าขนส่งงานด้วยแกเลยมาหลายวันแล้ว ของสุริยาเนี่ยแกโอนให้แล้ว
ครับ
ก็มีอะไรก็มาซ่อมที่ได้เพราะว่าเฮียแกคิดค่าแรงไม่แพงไง
ครับแต่อยู่นี่มันพร้อมหมดเราแค่ รอจ่ายอย่างเดียวไม่ต้องวิ่ง
เอารถมาใช่เขามีหมด
จ่ายแค่ค่าแรง
ใช่ ไม่ต้องวิ่งซื้อไง
ครับ
แล้วอย่างที่ไงเห็นบิลที่ดูเมื่อกี้ก็คือก็จ่ายตามบิล ถ้าพวกกันก็คิดแค่นี้
ครับ
แต่ค่าช่างจำได้แค่นี้500แต่น้ำมันเครื่องมันจะมีช่วงลงคือลิตรละ100ตอนนอนนมาโดนลิตรละ120แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ในราคาไหน
ครับ
ก็ มีซ่อมอะไรไหมตั้งแต่ขับมาคันนี้
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีก็มีอันนี้คือครั้งแรกก็คือถ่ายมันเครื่องเนาะ
เดิมๆใช่ ยังไม่มีเปลี่ยนเลย
ก็โอเคแค่นี้แหละ
ครับ
ตัวซี อานุตุ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับที่พามาดู เจ้า360หล่อๆคันนี้เลยกับเสียงอาศุภชัยเนาะก็มีงานด้วยกันนะครับก็มาก็ขอถ่ายสักนิดนึงนะล้างมาเชียวนะเพราะว่า บอกว่าอย่าเพิ่งล้างให้มาซ่อมก่อน <laughs> เห็นวิ่งมาแล้วลาดกระบังร้านล้างว่างนะครับน้องเขาก็เลยไปล้างนะ ก็อัปเดตนะครับประมาณนี้รถน้องแกก็ ล้างค่อนข้างรักษาดีนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วถ้าใครสนใจอยากติดตามเจ้าคันนี้ก็ไปติดตามใน TikTok เดี๋ยวผมขึ้นหน้า TikTok ให้นะครับคันนี้งาศุภชัยวัยรุ่นเงินสดนะเพราะผมเคยถ่ายเข้ามาแล้วคันนี้เขาซื้อเงินสดมาเนาะเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธอ้าย